ยงปรบมือดังๆสักครั้งแล้ว กราบขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้กับ พระเอกดารารับเชิญ นี่คือพระเอกขวัญใจมหาชน ต้นศุภโชติออกแล้วจ้า มาพร้อมกับ พระเอก พร้อมเพย์ครับ นี่รอโอนอยู่นะจ๊ะ พระเอกพร้อมเพย์ออกแล้วจ้า กราบขอบคุณทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจครับ สวัสดีครับ น่ารักที่สุดเลย กราบขอบคุณทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจครับ มางี้ลูกมางี้ มานั่งบนนี้ มันต้องอย่างนั้น
ทดสอบ ซุ้มเสียงแห้งๆต้องขอประทานอภัยนะฮะ ทำอะไร
เสียงดีเสียงไม่แห้ง ไม่มีงานนอนอยู่บ้านนอนหมอนแตก
เสียงดีขยี้กูใหญ่เลย
ไม่มีงาน
พักผ่อนเยอะอะเนาะ
ไม่มีงาน นอนอย่างเดียวเลยไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นยังไงมึงมานั่งหน้าตูมเป็นส้นตีนเลยเนี่ย
ฉันออกมาก่อนฉันต้องร้องก่อน
ออกก่อนร้องก่อน
ออกก่อนร้องก่อน
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของกูแล้วออกก่อนร้องก่อนนะ
เดี๋ยว ออกก่อนอะไร
ก็มึง
แกออกทีหลังฉัน
กูออกก่อน
ฉันออกก่อน
มึงจะมาออกก่อน
ใครก็รู้เนี่ยว่าฉันออกก่อน
มึงจะมาออกก่อนฟันยังเต็มปากอยู่เลยกูออกก่อนเนี่ย คนออกก่อนฟัน
เดี๋ยวแกพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
ก็มึงบอกออกก่อนไง
ก็ใช่ไงออกก่อน ออกมาเล่นหน้าฉากก่อนไม่ได้หมายความว่าออกมาจากท้องพ่อท้องแม่
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นมึงต้องร้องที่หลังกู กูต้องร้องก่อนมึง เชิญครับ
ครั้
แต่ร้องอย่างเงี้ยเสร็จกู
แม่ชอ มาโก
เสร็จกู
พอดอกบงกด ออกแล้วสุภโชต กราบเชิญ เป็นอะไร
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
ให้สุข อุราแม่มหาจำเริญ ให้สุข น้องอุรา พ่อมหาจำเริญ ไม่มัว เคอะเขิน ก้าวไข่ เนชนกเข้ามา ลิเก ก็มี ชี้จุฑามาศ หรือว่าอาจารย์เม ที่โอเคเด็ดขาด กราบอาจารย์เม ที่โอเคเด็ดขาด ไม่เคยผิดพลาดเพอไผ กราบแม่บุญเหลือ กราบพ่อบุญรอด ทำไม
อย่างนี้ ก่อนจะไปพ่อบุญรอดรออาจารย์เมย์ก่อนไหม
อาจารย์เมฆยังอยู่หรือเปล่ากลับวัดไปแล้วมั้ง
อยู
ยังอยู่เหรอ
่ อาจารย์ไม่อยู่ลูกศิษย์ก็ต้องอยู่ว่าไง ยังไงก็น่าจะได้
เดี๋ยวเราต้องวัดใจกับอาจารย์เมย์
อ้าวเดี๋
วัดใจกับลูกศิษย์อาจารย์เมย์ก่อน
ยวต้องได้
ใช่
ไม่ตังก็ตีนน่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆช้าๆ
กราบแม่บุญเหลือกราบพ่อบุญรอด ใจดีตลอดลูกหลาน
ขอบคุณ ตัวเล็กเอาลูก
กราบขอบพระคุณ
ต้นมาไปต้น มาต้น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
กราบขอบพระคุณ น้ำใจแสนดี ให้เป็นเศรษฐี
โอ้ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
เมืองไทย
เอาแล้วแม่เอาไหนนั่งอ่ะ
ให้อยู่ลมเย็นนะ
อ๋อให้ลูกขึ้นก่อนโอ้
ผู้ใหญ่
แม่ได้ดีจริงๆเลย
ให้อยู่ลมเย็นนะท่านก็เป็นผู้ใหญ่ เดี๋ยวนะครับสุภโชติลานชายวอนไหว วิงวอนกราบแทบเท้า กาแทบเท้าให้เหลืองทิศที นะกาแทบเท้าให้เรืองฤทธี คืนนี้ ก็แน่นอน
ขอบคุณครับ
ให้มีสุข สโมสรขอกล่าวคำพรเป็นกรลำพันศัพท์ พระพุทธสลานุภาเวนะสัพ พระธรรมาสลานุภาเวนะสัพ คุ้มครองคุณท่าน สำหรับคืน ผู้ชม สำหรับคืนนี้ เจ้าภาพนั้น ให้สุขนิรันดร์
กูร้อง เดี๋ยว
ฮะ
กูร้องตอนไหนอ่ะ กู
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะให้ร้องเดี๋ยวพยักหน้า
ได้
ให้สุขนิรันดร์ นี่ขอ ให้ ทุกท่าน ร่ำรวย
แล
กราบแม่บุญเหลือง กราบพ่อบุญหลอดใจดี ตลอดลูกหลาน
ขอบคุณครับ
กราบแม่จำลอง
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
กราบทั้งแม่ จำลองไม่เรียกร้องละ ภาย พระพรหมลิขิต ชีวิตไอ้คุณ ขัดของมองคุณนอนค้าง อยากได้แก้มขาว แม่สาวน้ำค้างคุณคงนอนค้างจับไข่ถ้าไม่ได้น้ำค้าง แม่หางตาคม คุณคง คืนคม กว่าใคร